เปิดอีกมุมค่ะ พยานเผยชัดเจ้าหน้าที่สวนสัตว์ลงจากรถทำไมพร้อมเล่านาทีโดนสิงโตขย้ำ โดยคนเห็นเหตุการณ์เล่านาทีสยองสิงโตรุมขย้ำเจ้าหน้าที่สวนสัตว์ดังในไทยเผยสาเหตุทำไมจึงเกิดเหตุการณ์สลดนี้ได้เรียกว่าเป็นเหตุการณ์สลดภายในสวนสัตว์ชื่อดังแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานครนะคะ เมื่อเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาของวันที่ สิบ กันยายนค่ะ เจ้าหน้าที่ของสวนสัตว์ถูกสิงโตทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บสาหัส และภายหลังก็เสียชีวิตลงณที่เกิดเหตุ ขณะมีนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยและชาวต่างชาติมาเยี่ยมชมเป็นจำนวนมาก เหตุการณ์ก็ถูกบันทึกและมีผู้เห็นเหตุการณ์เล่าเป็นพยานถึงนาทีวิกฤตที่เกิดขึ้น โดยพยานผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่าขณะนั้นเจ้าหน้าที่ได้ลงจากรถยนต์แล้วหันหลังให้กับกรงสิงโต เมื่อสิงโตตัวหนึ่งซึ่งอยู่ห่างประมาณ สิบ เมตร เดินเข้าไปตะครุบเจ้าหน้าที่จากด้านหลังและลากลงไปกับพื้นก่อนที่สิงโตตัวอื่นอีก สามถึงสี่ ตัวจะวิ่งเข้ามารุมกัดซ้ำทำให้เหตุการณ์ยืดเยื้อนานราว สิบถึงสิบห้า นาทีขณะที่นักท่องเที่ยวและผู้เห็นเหตุการณ์พยายามส่งสัญญาณด้วยการบีบแตรรถและตะโกนขอความช่วยเหลือแต่ไม่สามารถเข้าไปห้ามได้ทันเหตุการณ์จากการสอบสวนเบื้องต้นและการให้ปากคำของเจ้าหน้าที่สวนสัตว์ระบุว่าสาเหตุที่เจ้าหน้าที่รายดังกล่าวลงจากรถในจังหวะนั้นเกิดจากการทำของตกนอกตัวรถเจ้าหน้าที่จึงเปิดประตูและลงไปเก็บของซึ่งขณะก้มเก็บของหันหลังให้กับสิงโตจึงถูกสิงโตตะครุบจากด้านหลังก่อนจะถูกลากและรุมทำร้ายตามที่ปรากฏขณะที่ในโลกออนไลน์ค่ะได้มีการเปิดเผยว่ามีพี่ชายเพื่อนทำงานที่นั่นเขาบอกว่าผู้เสียชีวิตค่ะขับเข้าไปไล่สิงโตให้เข้าที่แต่ดันเปิดประตูลงมาแล้วหันหลังโดยความที่เลี้ยงมานานก็เลยโดนสวบแกคงเคยชินคนเก่าแก่เลี้ยงกันมานานเห็นว่าอากาศเปลี่ยนชื้นก็เลยทำให้สิงโตเนี่ยหงุดหงิดมากซึ่งการช่วยเหลือและผลการตรวจสอบนะคะเจ้าหน้าที่สวนสัตว์และทีมแพทย์ฉุกเฉินเข้าให้การช่วยเหลือและนำตัวผู้ได้รับบาดเจ็บส่งโรงพยาบาลยืนยันในภายหลังว่าเจ้าหน้าที่ผู้เคราะห์ร้ายเสียชีวิตแล้วขณะเดียวกันตำรวจภูธรพื้นที่ได้เข้าตรวจที่เกิดเหตุสอบปากคำพนักงานสวนสัตว์ทบทวนระบบความปลอดภัยภายในเขตจัดแสดงสัตว์และตรวจสอบขั้นตอนการปฏิบัติงานในช่วงเวลานี้เพื่อสรุปสาเหตุและความรับผิดชอบต่อไปโดยสิงโตค่ะเป็นสัตว์ที่มีสัญชาตญาณผู้ล่าหากมีการเคลื่อนไหวที่กระตุ้นหรือบุคคลอยู่ในตำแหน่งที่ทำให้สัตว์เห็นเป็นเหยื่อหรือว่าแปลกปลอมสัตว์อาจตอบสนองด้วยการโจมตีทันทีนอกจากนี้การก้มลงหรือหันหลังให้สัตว์ขณะอยู่ใกล้กรงอาจทำให้สัตว์รับรู้การเคลื่อนไหวเป็นสัญญาณของการล่าได้ง่ายขึ้นเจ้าหน้าที่สวนสัตว์จึงต้องปฏิบัติตามมาตรการความปลอดภัยอย่างเข้มงวดเสมอความรู้สึกของผู้เห็นเหตุการณ์และนักท่องเที่ยวผู้ที่มาเที่ยวและเห็นเหตุการณ์หลายคนให้สัมภาษณ์ว่ารู้สึกตกใจและไม่รู้จะช่วยอย่างไรเนื่องจากเข้าใจว่าเจ้าหน้าที่อาจคุ้นเคยกับสิงโตทำให้ผู้เห็นเหตุการณ์ไม่คาดคิดว่าจะเกิดการโจมตีรุนแรงเช่นนี้ขณะนั้นมีการบีบแตรและตะโกนขอความช่วยเหลือแต่การเข้าไปกลางกรงหรือใกล้พื้นที่เกิดเหตุเป็นไปได้ยากและเสี่ยงต่อการถูกทำร้ายเพิ่มเติมสวนสัตว์ได้ระงับการเข้าชมบริเวณจุดเกิดเหตุชั่วคราวเพื่อตรวจสอบระบบนิรภัยและขั้นตอนการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ขณะเดียวกันทางสวนสัตว์ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำลังทบทวนนโยบายการจัดแสดงและการเข้าพื้นที่ของพนักงานเพื่อป้องกันไม่ให้เหตุการณ์ซ้ำรอยอีกทั้งก็เตรียมให้ความช่วยเหลือกับครอบครัวผู้เสียชีวิตตามขั้นตอนที่กฎหมายกำหนดค่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อันนี้ตอนที่เขาลงมา
อุ้ย ใช่ตอนที่เขาลงมา ตอนที่เขาลงมา ไอ้ไอ้ไอ้เราก็ไอ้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 เราตอนแรกก็คิดว่าเป็นการแสดงหรืออะไรหุ่นเหินอะไรวะเพราะว่าเหมือนเขาก็ยืนเนี่ยเขายืนเห็นว่าแล้วสิงโตมันก็ค่อยมาแล้วมันก็
ตะครุบดึงหงายหลังไปเลย
มันดึงหงายหลังมันก็ไม่ได้ลอบจู่โจมนะมันก็ค่อยๆมาของมันนะ
คุณหมอครับตอนที่มันไปตะครุบเนี่ยมีกี่ตัวครับ
เนี่ยตัวเดียว
ตัวเดียวก่อน
นี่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 อันเนี้ยตั้งแต่ต้นเลย เรื่องจริงเห็นป่ะปึ๊บ แล้วเสร็จแล้วพอพอที่ปั๊บแต่เขาก็ไม่ดิ้นเขาก็ไม่อะไรนะ เออไม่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 
ว่ายิ่งดิ้นยิ่งดิ้นมันจะยิ่งแบบอันนั้นไหม
แม่แล้วไอ้ตัวนี้มันก็ค่อยมามันก็ไม่ค่อย
เออมันไม่ได้วิ่งกันนะ
แล้วตัวอื่นๆก็
แต่เขาเออแล้วหลังจากนั้นก็เป็นไป
มาลาบ ตาม
แบบ
เออ
เออ
อาจารย์ดูเหมือนเขาเขาไม่ได้ร้องไม่ได้อะไรร้องไหม
ไม่ร้องเลย
ตอนนั้น
อันนี้ก็ต้องดูต่อไปนะฮะว่า ทาง ซาฟารีเวิลด์ เนี่ยจะออกมาชี้แจงยังไง หรือว่าลุงเขามีอาการ ป่วยอะไรหรือเปล่านะฮะ เพราะว่าคุณหมอบอกว่ามีอาการเหม่อลอย แล้วก็ยืนนิ่งสามนาทีในขณะที่สิงโตเนี่ยก็อยู่ตรงนั้น นะฮะ ก็เลยโดนตะครุบไป